สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ด หก เจ็ด หก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หก เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หก แปด แปด หก แปด แปด ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ